สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube deedo รถไถซิ่ง คันแรงครับ จบแล้วคันแรง ถอดยาว ถอดยาว สลักครับ นี่ก็ ซีลล้อหลัง ขาดสองท่อนเลย ก็นี่ ขาดครับ ติดลมวันเดียวดึงสองคันบิด เรียบร้อย น้ำมันไหลโจกๆเลยครับ รื้อครับวันนี้ นี่ รื้ออย่างเดียวครับ แกนก็ ยังสวยอยู่ครับ เหมือนเดิมของใหม่เนาะ เพิ่งถอดรถเข้าหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยกว่าชั่วโมงครับ ซีลรั่วล้อหน้ารั่วสองเลยครับ นี่ แต่ยังงงอยู่ครับว่าทำไมเฟืองตัวนี้มันมันเป็นร่องบาก นี่มันเป็นร่องบาก ก็ ท่านใดที่ถอดประจำก็แนะนำหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบากบากนี่ไว้ทำอะไร เป็น mark หรือยังไง ปกติปกติไม่ค่อยเห็นเขา mark เอาไว้อย่างนี้ครับ เขียวเปลี่ยนซีลล้อนิดเดียวรื้อทั้งคันครับ ไม่รื้อทั้งคันกันเลยทีเดียวโอ้ยนี่ก็ซื้อซีลมา ซีลใหม่ครับ ซื้อมาสองร้อยกว่าบาท จากศูนย์คูบูต้า นี่ ศูนย์ซีล เจ แอล สี่สิบ แล้วก็ อุปกรณ์ อันนี้ร้อยหนึ่งครับ หลอดละร้อย แต่ถอดนี้เยอะเหลือเกิน เกือบรอบคันนะครับ ถอดหมดนู่นล้อ บังโคลนรื้อกันยับเลยครับ นี่ก็เจ้าของรถครับ ทำเองครับช่วงนี้ โปรโมชั่นรถหมดแล้วทำเองครับ ถ้าแบบนี้ทำได้อยู่ครับทำเองได้ถ้าแบบนี้ อ่าถอดเองประกอบเองได้อยู่แต่ถ้าเป็นพวกคาร์ด พวกจานคาร์ด กับระบบเครื่องนี่อาจจะต้องพึ่งช่างศูนย์ครับ เพราะว่ารถหมดโปรแล้วเนาะ รถเข้าสองปีแล้วครับ
ขึ้นเลยเราขึ้นเลย ลุยเลย
ผลผลพวงมาจากการจมบ่อยเป็นอย่างนี้แหละครับ คันแรงคันแรง ก็ มันไฮดรอลิก ฝั่งนี้นี่ยังไม่รั่วนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังอยู่เดิมๆครับติดลมส่วนมากจะติดลมฝั่งน่าจะฝั่งขวาบ่อยสุดนะครับเพราะว่าข้างหน้าฝั่งขวานี่ก็เพิ่งเปลี่ยนซีลหน้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปโอ้ ยังไม่ถึงสองสามวันเลยครับ เนี่ย ซีลหน้า เพิ่งเปลี่ยนหมาดๆเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเสร็จครับเปลี่ยนสองวันสามวันนี่เอง หนึ่งพันหกร้อยชั่วโมงกว่าครับ ตามอายุการใช้งานวันนี้ ถอดออกมาก็มีตลับลูกปืนสอง สาม มีข้างมีหัวมีท้ายมีปลอกมีแหวน ท่านใดที่จะทำเองครับ แต่ ตอนถอดนี่ไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ได้สาธิตก่อน <laughs> มันหนักครับขี้เกียจถ่ายครับ อ่านี่ก็เฟืองสองสอง สองสองแล้วก็ ตลับลูกปืนอันนี้ก็ปลอก ปลอกคานแล้วก็น็อตกับแหวนครับ มีแค่นี้แหละ ถอดประมาณบ่ายโมงกว่าๆ วันนี้ก็น่าจะเสร็จอยู่ประมาณราวๆสี่ทุ่มน่าจะเสร็จครับ
ลบเลย
ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็อาจจะถ่ายคลิปสั้นๆครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว เลยถ่ายลงช่องหน่อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ